วันนี้ Fyne Estate พามาดู คอนโดย่านลาดพร้าว ที่แต่งหรูเหมือนอยู่ในซีรีส์ ซึ่งที่นี่ก็คือ Chapter 1 The Campus ที่อยู่ซอยลาดพร้าว1บอกเลยว่าอยู่ที่นี่สะดวกสบายมากๆ แต่จะสบายยังไง เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ขอพามาดูห้องก่อนเลย ตัวห้องจะเป็นรูปแบบ1ห้องนอน1ห้องน้ำ1โซนครัวและ1โซนนั่งเล่น มาในขนาด 23 ตารางเมตร บอกเลยว่าตกแต่งให้พรีเมียมขนาดนี้ แต่ราคาผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 8,000 บาทเท่านั้น และที่สำคัญเขาให้ทั้งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะแอร์ Carrier ตัวใหม่ ที่สามารถเปิดใช้งานได้เลย และอยู่ที่นี่หากินง่าย เดินออกไป100 เมตร เจอร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดัง อย่างปอประทีปเลย และยังมีทั้งร้านอาหารตามสั่งอื่นๆอีก ห้องน้ำเขามีสุขภัณฑ์มาให้ครบ และโซน shower ก็แถมเครื่องทำน้ำอุ่นให้ฟรีหนึ่งเครื่อง อยู่ที่นี่สบายมาก เพราะใช้เวลาไปยูเนียนมอลล์แค่ 4 นาที และใช้เวลาไป MRT 5 แยกลาดพร้าวแค่ 6 นาทีเท่านั้น ส่วนใครจะไปเซ็นทรัลลาดพร้าวก็แค่ 5 นาที ส่วนกลางที่นี่มีให้ทั้งสระว่ายน้ำที่ดูสะอาดน่าเล่น และฟิตเนสที่มีเครื่องเล่นให้เลือกเยอะเลย สะดวกสุดๆ ใครสนใจห้องนี้ต้องรีบทัก Fyne Estate เลย เพราะห้องไปไวมาก